กูมาถ่ายเหมือนเดิม ซึ่ง วันนี้ มาฟาร์มให้ถึง 350 ก็พอนะ ฟาร์มถึง 350มาฟาร์มถึง 350 แต่ตอนนี้โคตร lag เลย ขอเปิดเป็น fast mode แป๊บหนึ่งโคตร lag ค่อยมองเห็นขึ้นหน่อย ช่วงนี้ฝนตกนะ ช่วงนี้ฝนตก ซึ่งมันเปลี่ยนผลเป็นผลแสง ตอนนั้นมันก็ใช้ผลแสง ใช่ไหม มันบอกว่าเป็นผลยาง ยางตรงไหนจ๊ะ ไม่ เหลืองและอึ่งมาเลยอะ ซึ่งบอสก็ เฮ้อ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  รออีกชาติหนึ่ง มา ซึ่งเราแปลงร่างดีกว่านะจ๊ะ เราแปลงร่างก็จ้า ซึ่งมันตีง่ายขึ้นเยอะเลยถ้าแปลงร่าง ออปติมัสไป <coughs> อะไรอะ ผ่อนให้หน่อย ผ่อนให้หน่อยคืออีหยัง สุ่มผล หรือ อะไร อ๋อมึงบินไปอย่างนี้ชัดเจนใช่ไหม หรือว่า อ๋อ ไปสุ่มไม่ใช่ ไปละ quest ใครมันกรีดการ์ดอยู่ข้างนอกเนี่ย ไปอย่างน้อยกู เร็วเว้ยเร็วเร็ว เยี่ยมเลย ไป พวกเราไปสุ่มผลกันนะจ๊ะ ว้า ปาดาว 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 ทุกคน ผมเจอเด็กขี้แค้นว่ะ ผมเจอเด็กขี้แค้นว่ะ ดีวะ
อ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมเจอเด็กขี้แค้น แล้วอ่ะที่จริงผมไม่อยากจะมีเรื่องกับมันหรอก แต่ว่า มันจะมาเอาเรื่องกูไงดิ กูก็แค่ทำเล่นๆ มันก็จะเอาเรื่องเลย กูบอกหยุดมันไม่หยุด ใช่ บอกหยุดมันไม่หยุดแหละ เออ ผมก็ต้อง หดตัวลง อยู่ผมก็หดตัวลง เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เห็น มันก็โจมตีผมอีก
ตัวอยู่ไหนวะ
และสิ่งที่เกิดขึ้น มันบอกว่าฟาร์มคนเดียวก็ได้
เจอเด็กขี้แค้นมานาน
เยี่ยม
เบื่อจริงๆเลย เด็กขี้แค้น ความคนเดียวไม่ไหวหรอก เออ เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด เอ้า ก็ช่วยฟาร์มซะ กูไปละ ไม่ยุ่งแม่งแล้ว กูไปละ กลับที่ ไปทุกคน เราไปเล่นแบบอื่นกัน ช่างหัวมัน ปล่อยให้มันฟาร์มคนเดียวไป เรามาเล่นดอกัน เล่นแมปยา ประตูมหาลัย
ก็รีบมาไงรีบ
เป้าเป้าเป้า โคตรแจ๋ว
ใหญ่มันเป็นเอกสารสองแผ่น ตัว
กดมา
ตัวมันใหญ่ไงมันจะไปใส่ได้ไงแล้วเขาก็ ลมก็มาแรงพ่อก็เลยเห็นถุงเซเว่นพ่อก็เลย ใส่ไปในถุงเซเว่นแล้วก็ผูกปากวางไว้ที่โซฟา
แป้ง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 แดงแป้งแดงแป้ง
แล้วก็เตรียมข้าวเตรียมของใส่นี่ไว้ มันไม่ได้อยู่ในห่อผ้าเลย
เราเน้นเก็บของ
จะติดต่อไงวะเนี่ยเดี๋ยวตะบูนไม่รู้ว่าไปทิ้งนู่น แล้วพรุ่งนี้ถ้าจะไปหาหมอก็ต้องแวะไปบ้านอีกโอ้เสียเวลาว่ะ
มีใจด้วยจ้า
ไปกินข้าวอะไรวะ
มีใครไหมจ้ามีใครไหมจ้า
สงสัยไม่ได้หยิบถุงเซเว่นนั่นมา
อุ้ยไฟแช็กของดี เราเน้นเก็บของนะฮะอุ้ย แจพอดีเลย
เอกสารนะพ่อใส่ไว้กลัวฝนมันจะสาดเปียก ก็เลยใส่ถุงเซเว่นไว้
อุ้ยของดีเก็บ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  มันนี่มันนี่
มีแว่นตา แล้วก็มีเอกสาร
ห้า
ตาใส่ไว้
เก็บเก็บเก็บ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13อยู่ไหนอะ อย่าทำให้หลอนสิ เสียงโคตรหลอน 4 15โอเคอันนี้รัชมาของแท้ เฮ้ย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  ไม่ใช่ดิแอมบูช
เอ้ยฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย นี่งงเงียมากเลยนะ วันนี้ไอ้มาอยู่ที่ไหนเนี่ย สัตว์ เชี่ย เบาๆหน่อยก็ได้นะคุณยาย เบาๆหน่อยก็ได้ไม่ต้อง <coughs> ออกมา คุณยายผมเสียวคุณยายเหลือเกิน คือให้เราทำอะไรกันแน่เนี่ย เรียบร้อย ตุยเย่เลย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย โอ้โห โอ้เย่ นี่ที่แอบใช่ปะ ที่แอบแต่แอบไม่ได้เยี่ยมสุดๆไปเลย สวัสดีคุณยาย อันนี้ต้องหา จ้า สีสันบอกว่าเอ๊ะลืมแล้วอะภาพวาดเอาไปไว้ไหน ภาพวาดเราต้องไปไว้ไหนเนาะ ไม่รู้ เรามาทำอะไรจ้าสวัสดีเพื่อน โอ้ยคุณยาย คุณยายอยู่ไหนคุณยาย เปล่าคุณยาย อยู่ไหน เดินมัวๆหมดเลย ว้า